พอมีคนมาชอบเรา หรือรู้ว่าคนที่เราชอบ เราตอบแล้วก็สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปได้อยู่ๆก็มักจะเกิดความรู้สึกกลัวปนรังเกียจไม่อยากคุยไม่อยากเจอขึ้นมาเฉยๆ จนทำให้หนีหรือพูดไม่ดีกับเขาไป เป็นแบบนี้กับทุกคน อยากทราบว่าเป็นเพราะอะไรเพราะวิบากเก่าหรือเปล่า แล้วควรจะทำอย่างไร ผู้หญิงก็เป็นแบบนี้กันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ เรื่องผิดปกติซะทีเดียวคือบางทีเนี่ย ปมในใจของคนเราเนี่ยมันมีอยู่เยอะไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงด้วยนะผู้ชายก็เป็นนะไม่ใช่น้อยๆด้วยหลายคนที่ผมรู้จักก็เริ่มมีอาการทำนองนี้ มาตั้งแต่ยังวัยรุ่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปผ่านประสบการณ์ไม่ดีหรือว่ามีความคิดเลวร้ายอะไรซ่อนอยู่แล้วก็ไม่บางทีไม่ใช่เรื่องของวิบากเก่าอะไรด้วยนะ มันเป็นเรื่องของ ปมในใจที่มนุษย์เราเนี่ยมันมีความซับซ้อน เราอยากได้อะไรที่มันดีๆแต่เราก็กลัวที่จะเจอความไม่แน่นอนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเราไป เกิดความรู้สึกที่ฝังใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตคู่หรือเรื่องของการอยู่ร่วมกับใครสักคนนะ พูดง่ายๆว่ากลัวเขาจะเข้ากับเราไม่ได้กลัวเราจะเข้ากับเขาไม่สำเร็จนะครับถ้าหากว่ามีปมอะไรอยู่ในใจก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งเราไม่สามารถอธิบายตัวเองได้ นะ มันจะแผลงฤทธิ์ตอนที่เกิดความรู้สึกว่า มีสิทธิ์ละ มีทางที่จะเป็นแฟนกันจริงๆและมีทางที่จะอยู่กันได้จริงๆแล้วนะ ถ้า ลองสังเกตดูเนี่ยตอนที่เราเกิดความรู้สึกกลัวจะเป็นตอนที่เรามักจะ คิดไปเองหรือว่าอยู่เฉยๆแล้วมันเกิดความรู้สึกไม่อยากที่จะมีขึ้นมานะไอ้ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยถ้าหาก มัน เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกครั้งนะครับก็พอบอกได้ว่าข้างในใจเราจริงๆมันมีปมที่ค่อนข้างจะ แน่นหนานะฮะ อาจจะผูกกันหลายซับหลายซ้อนอาจจะมี ม่านอะไรบางอย่างที่กั้นเราไว้หรือว่ากำแพงหนาๆที่กั้นเราไว้ระหว่างเรากับชีวิตคู่นะครับ ถ้าหากว่าเรา ไม่ได้มีความทุกข์กับการอยู่คนเดียวเป็นโสดมากนะอยากให้ลอง คิดอย่างนี้ก็แล้วกันว่า อย่างที่หลายคนอาจจะเคยเห็นผมเขียนนะว่าตอนไม่มีคู่เนี่ย เรารู้แน่ๆว่าทุกข์เพราะความเหงา แต่เราไม่มีสิทธิ์รู้เลยนะครับว่าพอมีคู่แล้วเนี่ยจะทุกข์เพราะอะไรบ้าง การที่เราไม่แน่ใจ การที่เรายังไม่รู้สึกว่าใช่ การที่เรายังมีความรู้สึกหวั่นไหวการที่เรายังมีความกลัวนะ อันนั้นมันไม่ใช่ความผิดนะมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศลแต่ถ้าหากว่าเรายังฝืนดันทุรังต่อไปแล้วไปทำให้ใครเขาเกิดความเจ็บปวดคือยกตัวอย่างเช่น ตกลงลงใจว่าโอเคเป็นแฟนกันแหละ จากนั้นไม่นานเราก็บอกเขาดื้อๆว่า ไม่อยากมีแฟนแล้วอยากกลับไปเป็นโสดอยากเป็นอิสระเนี่ยมักจะใช้คำนี้กันมากเลยอยากกลับไปเป็นอิสระอีกครั้ง ถามว่าแฟนทำผิดอะไรบอกว่าเธอไม่ได้ผิดอะไรเลย แล้วฉันก็ไม่อยากจะใช้คำว่าเธอดีเกินไปด้วยแต่ฉันอยากจะเป็นอิสระ นั่นแหละฮะมันถึงจะเรียกว่าเป็นการสร้างเวรขึ้นมาแล้วอาจจะไม่ได้จงใจสร้างบาปไม่ได้จงใจว่าอยากจะทำร้ายให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ แต่อย่างน้อยที่สุด ก็มีการ สร้างความผูกพันกันขึ้นมา จองตัวกันเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเป็นแฟนเดินไปไหนมาไหนด้วยกันต้องทำอะไรให้กันจูงมือกันได้นะ มันผูกพันไปแล้วแล้วเราไปตัดความผูกพันตรงนั้นความผูกพันนั้นจะกลายเป็นเวรขึ้นมาทันทีนะครับ ก็ขอแนะนำว่าถ้าหากยังกลัวที่จะมีใครอยู่ รู้สึกว่ายังไม่เจอคนที่ใช่จริงๆที่จะทำให้เรายอมสละสิทธิ์ความโสด ไปนะฮะก็เอาเป็นว่ามามีความสุขกับชีวิตในแง่อื่นๆที่ไม่ต้องมีใครอยู่เคียงข้างก็แล้วกัน ถ้าพูดถึงวิบากเนี่ย จริงๆมันก็มีอยู่นะถ้าเอามองในแง่ของกรรมวิบากบางคนเนี่ย รู้สึกว่าตัวเอง ไม่สามารถ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถลงให้กับผู้ชายได้ แล้วถ้าหากว่าไม่เจอผู้ชายที่เหนือกว่าจริงๆทำให้ตัวเองยอมเป็นผู้หญิงได้จริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะไปเป็นกรรมสิทธิ์ของใครนะครับ หรืออย่างถ้าหากว่า เคยอธิษฐานไว้อันนี้มีอยู่จริงๆนะในกรณีที่สมมุติว่าเคยปฏิบัติธรรมมาจนกระทั่งเรียกว่าหวังแต่นิพพานอย่างเดียวนะในชีวิตก่อนนะครับแล้วก็ไม่อยากที่จะครองคู่จริงๆก็อธิษฐานด้วยกำลังของบุญที่สั่งสมมาแล้วทั้งชาติในการปฏิบัติธรรมภาวนารักษาศีลได้บริสุทธิ์นะว่าไม่ว่าชาติไหนภพไหนจะต้องเกิดอีกนะเนื่องจากยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ยก็ขออย่าได้ มีคู่ขอให้ได้แคล้วคลาดนะเพื่อที่จะได้อยู่คนเดียวปฏิบัติธรรมไปได้ด้วยความเบากายสบายใจอันนี้ก็มีแล้วมันก็เป็นแรงห้ามอยู่โดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่รู้ที่มาที่ไปเกิดใหม่ก็ลืมหมดว่าเคยอธิษฐานอะไรไว้รู้แต่ว่าจะมีแฟนทีไรมันต้องมีเหตุติดขัดหรือไม่บางทีไม่มีเหตุติดขัดนะใจเรามันก็ เมินชาซะเฉยๆเกิดความเย็นชากับเพศตรงข้ามซะเฉยๆนะแล้วก็อยากจะอยู่สงบสงบคนเดียวมากกว่า อะไรแบบนี้แต่ค่อนข้างจะน้อยนะส่วนใหญ่เนี่ยจะอยากมีแล้วก็มีปมในใจที่ซับซ้อนบางอย่างที่อธิบายไม่ได้หาสาเหตุไม่เจอนะฮะไปปรึกษากับจิตแพทย์ก็แล้วไปคุยกับคนโน้นคนนี้ก็แล้วก็บอกไม่ได้ ว่ามันคืออะไรกันแน่รู้แต่ว่าพอจะ คบหาใครเนี่ยมันเกิดความกลัวขึ้นมาทุกทีซึ่งก็ต้องเป็นกรณีไปนะว่าจะ มีปัญหาซับซ้อนในแง่ไหนบางคนกลัวเรื่องของการอยู่ร่วมกันเนี่ยก็ต้องหัดอยู่ร่วมกับคนอื่นนะถ้าหากว่ากลัวที่จะ ถูกครอบงำหรือถูกครอบครองถูกกดขี่ทางเพศก็ต้องพยายามที่จะไป คบหากับใครที่เขาไม่ทำให้เรารู้สึกว่า ผู้ชายเลวร้ายเสมอไปนะครับมันต้องเจอใครสักคนถ้าไม่เจอก็อยู่คนเดียวเถอะ พอจะ มีความใกล้ชิดผูกพันกับใครจริงจังขึ้นมาเกิดความกลัว มันเคยได้ยินไหมเพลงเจ้าสาวที่กลัวฝนเขามีกันมานานแล้วนะของเต๋อเรวัตพุทธินันท์นะฮะ มันไม่ใช่เพิ่งมามีกันเพราะผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้วมีความ ต้องระวังเนื้อระวังตัวกันมากนะเพราะว่าถ้าเลือกใครผิดแล้วก็เหมือนจะ โดนรังแกก็ได้โดนทิ้งก็ได้โดนทำให้อับอายขายหน้าอะไรต่อไม่อะไรต่างๆเนี่ยความกลัวของผู้หญิงจึงมากกว่าผู้ชายเป็นธรรมดาแต่ผู้ชายก็กลัวกันเหมือนกันการจับคู่เนี่ย ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เนี่ยนะเป็นสิ่งที่ซับซ้อนที่สุดในบรรดาการจับคู่ของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตทั้งปวงในจักรวาลเลยนะฮะเพราะว่า แต่ละคนมีความซับซ้อนแต่ละคนมีปมฝังใจแต่ละคนมีความรู้สึก เกี่ยวกับชีวิตของตัวเองเนี่ยไม่เหมือนกันนะบางคนมีความรู้สึกชิลๆ เหมือนกับชีวิตถูกปูทางมาไว้อย่างดีแล้วเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยกลัวอะไรนะรู้สึกว่าดำเนินชีวิตไปแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยเดี๋ยวมีขั้นบันไดต่อไปที่มันส่งให้ขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆได้เองนะพวกนั้นก็จะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่สำหรับคนที่เคยเจ็บปวดมามากหรือว่ามีสลับกับการมีความสุขมามากพวกนี้จะกลัวเป็นพิเศษ เนี่ยอันนี้จริงๆนะคือถ้ามีความ ทุกข์มามากซะทีเดียวเลยเนี่ยก็จะ กลัวน้อยกว่าคนที่เจอทั้งทุกข์มากแล้วก็สุขมากควบคู่กันไปสลับสลับกันไปนะฮะเพราะว่า มันกลัวความผิดหวังกลัวความผิดหวังอย่างรุนแรง แล้วก็เป็นกำแพงที่หนาแล้วก็หนักมากๆที่จะกว่าที่จะผ่านไปได้ นะฮะ